สายค่ะเพื่อนๆ 9 โมง 39 นาที ในนี้ก็มีไข่เค็มสองฟอง กะทิหนึ่งกล่อง เกลือ สับปะรดตากแห้ง สับปะรดตากแห้ง สับปะรดฉีกตาสองชิ้น สองแว่น <laughs> ไม่ใส่น้ำตาล เรียบร้อยค่ะ <laughs> สองชึก แล้วในนี้ก็มียีสต์ ยีสต์ละลายในน้ำอุ่น แล้วก็แป้งประมาณครึ่งถุง <laughs> ดูซิว่าจะออกมาเป็นแบบไหน หน้าตา แต่เราก็พอรู้ค่ะ เพราะเคยทำมาแล้ว <laughs> พอจะรู้ว่ามันจะออกมาแบบไหน แต่ก็แตกต่างกันไป <laughs> สับปะรดไม่ปั่น ไม่เป็นไร เดี๋ยวน้ำใส่อีกหน่อย ดูสิ วันนี้มันก็คงขึ้นบ่ขึ้นบ่เป๋นหยังฮะ เพราะว่าวันนี้ก็อากาศเย็นตวยเจ้า <laughs> เดี๋ยวละไว้บ่ายๆ ค่อยอบ